หากคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยปัญหาและความกังวลอย่าพลาดบทความนี้ นักพยากรณ์ดังอย่าง หมอบอย เคลียร์ชัด เพิ่งเผยแพร่คำทำนายดวงล่าสุดว่า หก ราศีจะมีโชคชะตาสว่างไสวทั้งเรื่องเงินทอง และความสุขแต่ทำไมถึงมีบางคนยังคงไม่เชื่อในคำทำนายดวง และคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเพจ Facebook ของ หมอบอย เคลียร์ชัด เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash profile dot php question mark id เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หก แปด แปด เก้า สอง สอง nsk เท่ากับ photo ได้มีการเผยแพร่คำทำนายดวงที่น่าตื่นเต้น โดยระบุว่า หก ราศีประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีมิถุน ราศีพฤษภ และราศีธนูจะมีดวงเปิดหนักมากโชคลาภร่มเริ่มเข้ามาทั้งเรื่องเงินทอง และความสุขซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่เคยเผชิญกับปัญหาและความกังวลในช่วงที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีบางคนยังคงไม่เชื่อในคำทำนายดวง คำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อและวิทยาศาสตร์ แม้ว่าจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนความเชื่อในดวงชะตาแต่ก็ยังมีผู้คนหลายคนที่เชื่อว่าชีวิตของพวกเขาเป็นผลมาจากการตัดสินใจและความพยายามของตัวเองมากกว่า อย่างไรก็ตามคำทำนายดวงนี้ยังคงเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล ผู้อ่านควรใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลและไม่ควรพึ่งพาเพียงอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์และความเป็นจริงในชีวิตทีมงานไทย นิวออนไลน์ขอให้ทุกท่านมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคำทำนายดวงนี้ คุณเชื่อว่าดวงชะตามีบทบาทในชีวิตของคุณหรือไม่ หรือคุณเชื่อว่าชีวิตของคุณเป็นผลมาจากการตัดสินใจ และความพยายามของตัวเองมากกว่า ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อสร้างการสนทนาที่น่าสนใจ ขอบคุณ เอฟ บี หมอบอย เคลียร์ชัด เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash profile dot php question mark id เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หก แปด แปด เก้า สอง สอง nsk เท่ากับ photo